สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันครับผม ยี่สิบสอง มกราปี หกเก้า มีอีกหนึ่งเครื่องสวยๆ พร้อมกล่อง ลูกค้าเบิกใหม่มือหนึ่งมาเลยครับตัวนี้ใช้งานไปแค่ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง ลูกค้าเปิดแค่ช่วงสงกรานต์ปีใหม่แค่นั้นเองครับพี่น้อง สวยมากเครื่องนี้ขายถูกๆไปเลย มือหนึ่งเบิกใหม่ สองหมื่น กว่าแน่นอนตัวนี้ ใครที่จะเอาไปฉายจอขนาด หก เมตร แปด เมตร มืดๆ เก็บงานได้สบาย โหลด เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง ขายเพียง หกพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง เหมือนได้มือหนึ่งสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ครับผม โหลดใหม่ครับผม ใช้ไปแค่ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง ลูกค้าเบิกใหม่ มีกล่องมีรีโมทครบ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงิน สองสาม หมื่นครับพี่น้อง หกพันเก้าร้อย บาท โทรมาเลย ใครจะเอาเครื่องนี้ สวยมาก ไม่เกินบ่ายสามส่งได้เลย หกพันเก้าร้อย รวมส่ง แสงอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูเมน สวยมาก สวยจริง ตัวนี้การันตีเลยใครได้ไป รีบหาเลยเด้อ ใครที่มองหารีบจัด